บุญหลายสายยาว มื้อนี้คุณครูแนนพาพี่พาน้องมาเอาบุญนำกันค่ะพี่น้องอยู่วัดศรีสว่างโพธิ์ทองนะคะบ้านศรีสว่างตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมื้อนี้เพิ่นก็มีพิธียกช่อฟ้าอุโบสถหลังใหม่นะคะพี่น้องโอ้ยก็เลยพามาเบิ่งบรรยากาศงานบุญนะคะอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงของคุณครูแนนเองค่ะช่วงนี้ก็กำลังยกช่อฟ้าค่ะพี่น้องโอ้ยปลื้มปิติแฮง อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจได้มาเห็นพี่น้องบ้านเฮานะคะนี่ฝั่งนี้ก็สิเป็นการดึงอ่าชูช่อฟ้านะคะอีกฝั่งนี้ก็สิเป็นการดึงลอกขึ้นนะคะพยุงช่อฟ้าขึ้นไปสู่ยอดอุโบสถหลังใหม่ของบ้านศรีสว่างนะคะโอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องออกมาทำบุญร่วมกันนะคะนี่ล่ะเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกออกได้คือไม้ดอกผ่ากลางคือเฮากินข้าวเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องผู้เพิ่นกินซะแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยดีอกดีใจแฮงค่ะพี่น้องได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางบ้านศรีสว่างนำนะคะมาเบิ่งบรรยากาศร่วมบุญร่วมทานนำเพิ่นดีอกดีใจเลยเอาบุญมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนจ้า